นี่ครับ
ไปพ
เติมกับถุย
สวัสดีครับ จั๊บครัวกันเองนะครับ วันนี้เข้าป่าเข้าดงมาตำส้มตำกินกันนะครับ เมนูส้มตำตีนไก่ ส้มตำตีนไก่นะครับ วัตถุดิบของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยว เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ ขั้นตอนแรกครับกระเทียมครับ กระเทียมกลีบใส่ลงไป ต่อไปเป็นพริกสดนะครับ 2 4 6 6 7 เม็ดพอ เดี๋ยวเด็กๆกินด้วยไม่ได้ ถ้ามีพริกแห้งด้วยก็ดีเลยนะครับพริกแห้ง แต่วันนี้พริกแห้งไม่มีใช้พริกสดอย่างเดียว เอาละเอียดมากไหมตากล้อง เอ๊ะต่อไปใส่อะไร
นึกว่าผัดกะเพราเลย
น้ำตาลปี๊บ โอ้โหแข็งใช่ล่ะ น้ำตาลปี๊บ อันนี้อะไรเก่ง
ปลาร้ามั้ง
ปลาร้ามั้ง อย่ามั้งดิ ใช่เลย น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็ น้ำมะขามเปียก จัดแค่นี้ก่อน น้ำมะขามเปียกแล้วก็ตามด้วย มีดเดียวมาไหม ต่อไปเป็นมะนาวครับ มะนาว
ใส่ทั้งหมดเลยเหรอ
ใส่ทั้งหมดนี่แหละ ไส้มันดอกเดี๋ยวกินเม็ดมันจะขมทิ้งไป มะเขือเทศครับ มะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเปราะ มะเขือเปราะสัก2 ลูกก่อนนะครับ น้ำลายไหลไปด้วย ต่อไปนี้เป็นถั่วฝักยาวบีบมันลงไป เมื่อกี้พ่อใส่ผงชูรสยังใช่ไหม
มึงจะเอามาหรือเปล่า
นี่ไงผงชูรสนี่ เดี๋ยว ผงนัวครับขาดไม่ได้เลยจริงๆแค่นี้ก่อน ยั่วเลยทีนี้ยั่วเลย
พอยัง
เดี๋ยว ช้อนชิมรสชาติเร็ว ช้อนมา
ชิมด้วย
ชิมด้วยอีก ขาดอะไร
พอดีแล้ว
เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด
พอดีแล้ว
ฮะ พอดีเหรอใช่เหรอ
ยังพอดีแล้ว
ต้องใส่ตีนไก่อีกด้วย
ตีนไก่เหรอ
เปรี้ยวยัง
เปรี้ยวแล้วลองเอาใหม่ดิ
เค็มยัง
พอดีแล้ว
เพราะว่ามันขาดทั้งสามรสเลย
ให้พ่อใส่เพิ่ม
เปรี้ยวเค็มอีกสักหน่อยเนาะ เพราะว่าเราต้องใส่ตีนไก่ไปอีก เพิ่มน้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาร้าอีกนิดหน่อย มะขามเปียกมา มีดล่ะ มะนาวสักซีกหนึ่ง ไป
ไปไหน
ไม่ <coughs> จะไปไหนตามต่อ นะสักทีสิ
ด้วย
พอแล้วมั้ง ตากล้อง เป็นไง
เดี๋ยว
ตีนไก่ใส่เลยเนาะ แน่วางแรงเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นตีนไก่ที่เราต้มมาแล้วนะครับ ตัดเล็บมันออก ตัดเล็บออกล้างทำความสะอาด แล้วก็ต้ม ประมาณ 25-30 นาทีเนาะได้เปื่อยเนาะ นี่ต้มมาแล้วใส่ไปเลย มา เดี๋ยวเพิ่ง
ชอบมันอันนี้
เดี๋ยว ขาดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทิ้งปลาร้าได้ไงทำลายชาติ
เก็บเอาขวดนี้เด้อเดี๋ยวจริงนะ
ฮะ จะรีบไปไหนอันนี้ มาแล้วมาแล้ว ตำตีนไก่ ตำตีนไก่ เดี๋ยวสิตายให้หมดก่อนสิ โอเค
ตีนไก่เสร็จแล้วพวง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ตำตีนไก่เมนูวันนี้แซ่บๆเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเค็มเปล่าไม่รู้ <laughs> ชิม ใช้ได้ นี่ครับ
พอดีเลยนะครับ เอากับลุงตามดิ อันนี้ลุงตามจะกินเองใช่ไหมนี่ แล้วลุงตามก็ถือ